โอเคผมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft อยู่ใน Minecraft รักเอาชีวิตรอด EP ที่ 21 กันอีกครั้งหนึ่งนะ ครับผมอยู่กับผม Smark อีกเช่นเคยนี่ครับผมแหมไม่ได้มา2วันเนี่ยพูดกระตุกกระตักเลยนะเนี่ยฮัลโหล <laughs> โอเคEP นี้นะครับผมเราตั้งใจนะครับว่าจะมาสร้างฟาร์ม ขนแกะอัตโนมัติของเรา นะครับผม และเราก็ไปดูพื้นที่แล้วก็ไปดูวิธีการสร้างฟาร์มขนแกะมาแล้วว่ามันทำยังไงนะครับผมก็ โอเคนะผมก็ ก็นะ ก็ได้อยู่ <laughs> มั้งโอเคงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราจะรอดมา EP นี้หมายถึงว่าเราจะสร้างเสร็จไหมภายใน EP นี้โอเคงั้นเรามาเตรียมของกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเอาไม้นะครับผมเพื่อที่จะมาสร้างเป็นหีบแล้วก็ นั่นแหละเราจะเอามาสร้างมาเป็นหีบแล้วก็ อะไรเขาเรียก hopper นั่นแหละ โอ้โหกว่าจะเรียกชื่อได้มันแหม เอาซะ นานเลยอ่ะโอเคเราจะมาสร้างฟาร์ม ไว้ตรงไหนตรงนี้ ไว้ตรงนี้ไหมจับ เนาะ บริเวณตรงนี้ก็ได้ก็โอเคอยู่ นะครับ
Okay.
เราจะสร้างเป็นแถวยาวมาประมาณนี้ โอเคงั้นเราเอาตรงนี้ดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมพื้นที่นะครับผมเดี๋ยว มันจะเสียเที่ยวไหมเอ่ยฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มี รั้วไหม อ๋อรั้วมันอยู่กับไม้นี่หว่าลืมไปขอโทษ โอเคนี่ไงรั้ว64อันเอามาให้หมดก่อน โอเคเดี๋ยวขอแยกน้องแกะออกจากน้องวัวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน จะทำยังไงดีวะ ส่วนในฝั่งนี้ฝั่งมีแกะโอเคฝั่งน้องแกะฝั่งนี้ ให้ขยับหน่อยเราจะวางรั้ว ขยับสิเฮ้ย โอเคได้มาอีกบล็อกหนึ่ง ขยับไปขยับ อ้าวตายชิบหายแล้วไง ขอวางก่อนนะไม่ได้เลยไงขยับ โอเค2ตัว โอเค โอเคประมาณนี้ก็ได้เลยครับผม สวย ขอ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์พื้นที่ขอเคลียร์พื้นที่ โอเค ให้อาหารแวบแวบ เราจะต่อบล็อกไหมหรือว่าเราจะเอาบล็อกชั้นนี้ออก งั้นขอออกดีกว่า ช้านิดนึงนะจ๊ะ ว่ามันเป็นบล็อกหญ้าถ้าเป็นบล็อกดินมันก็จะเร็วอยู่นี่ครับ เชื่อ ประมาณนี้ก็พอ เราจะมาเอาเหล็กใช่ไหมเรามีไม้ในตัวใช่ไหม แล้ว โอเคไป โขเลยนักหนาเนี่ยลง ก็เหล็กเลยจ้า ผมจะมาทำเป็น hopper โอเคไป ต่อ2บล็อกก่อนนะครับผมเราค่อยมาขยายอีกทีผมว่าเราจะขุดไปกี่บล็อก เดี๋ยวเอา hopper ใส่รอเลยดีกว่านะครับผม เอาอันนี้มาแปรรูปแป๊บ มาทำเป็นหีบ ปุ๊บให้40อันพอไหมไม่พอชัวร์ ตรงนี้บล็อก โอเคขอขุดแป๊บนึง ไมโอ ทำไมผมชอบพูดว่าเป็นไม้โอ๊กตลอดเลยทั้งที่ว่ามันเป็นไม้jungle อันนี้ก็ควรจะออกได้แล้วมั้ง <laughs> คือมันต้องลงอีกบล็อกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ต้นสดแป๊บหนึ่ง สมมติตรงนี้มันเป็นหีบอะ โอ้ย ยุ่งยากอะไรปานนั้นวะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็ต้อง เฮ้ยจุ๊บโอเค อย่างนี้เหรอ โอเค วางรถไฟอย่างนี้อ้าววางได้นี่วะ ก็วางอย่างนี้ วางบล็อกนี้โอเคเดี๋ยวเรา ถุยบล็อกทิ้งนะผมว่ามันจะลงไปข้างล่างไหม เราโดด ตรงเหียบไหมเอ่ยโอเค เสร็จ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> แหมเราสดเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผม <laughs> แล้วเราก็ไปดูพื้นที่แล้วก็ไปดูวิธีการสร้างฟาร์มคนแกะมาแล้วแหมเราสดเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผม แบบเอามาให้หมด เก็บไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอามาใช้ทีหลังนะจ๊ะ คลิก คลิก อย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้ไหม ผ่านใช่ไหม โอเคเข้าโอเคล่วงสุดยอด นะครับผมฟาร์มแกะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> รู้สึกแบบไม่ง่ายยังไงไม่รู้อะคือเราจะต้องได้ไปฟาร์มบล็อกครอสมาอีก โอเค งั้น อันเนี้ย ฟาร์มแกะ บางคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา EP หน้าเราค่อยมาสร้างต่อ นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มบล็อกครอสใน Nether กันก่อนนะครับผม จะได้ silk touch วะ โอเคงั้นเอา fortune กันก่อนไปก่อนนะครับผม ไป เราจะไปหาบล็อกครอสจากไหนเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวขอดูพิกัดแป๊บนึง F3 พิกัดที่เราอยู่ณตอนนี้ก็คือ3284951 3284951 3284951โอเค ไป สบายแล้วเนี่ย โซเซนเหรอ อ้าว ทักทายกันอย่างนี้แล้ว skeleton ไม่ได้เอาโล่มาด้วย อ้าวมาดีหวัดดีหวัดดีหวัดดี ไปขึ้นเราจะขึ้นไปด้านบนกัน ไอตัว piglin ตัวกอบลินเหรอ อ้าลาวา ตกใจ <laughs> โอ้ยมีสอยก็ล่วงลงลาวาเนี่ย เอาให้ไปล่วงกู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 รอด ไอ้ตัวนี้ มันชอบให้เราอยู่ใกล้มัน โอเค ไหนก็ไหนแล้วขอทองไปด้วยเลย
เลยละกัน
โอเค
ไหนวะ
ตรงนี้บล็อกคอส โอเคงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะได้ซ่อม pickaxe ไปด้วยเอ้ยเราจะได้ซ่อมพลั่วไปด้วย หมดแล้วใช่ไหมนู่นอยู่ด้านบนนู่น ต่อขึ้นไปเลย มึงก็ยังจำว่า ยิงกูจะได้นะมึงอ่ะ อยู่ฝั่งนู้น ขอขึ้นมา ด้านบนตรงนี้กดชิป แป๊บ โอเค ทีนี้ก็ลงไปด้านล่างแล้วก็ตรงนี้อีก อ่ะขึ้นไป เศษทอง นะครับเราต้องการแต่ว่าเสียใจเราไม่ต้องการนะครับผม <laughs> มูลค่าบาท10 บาทก็จะเล่นนะเนี่ย โอเคไปโผล่แล้ว เราโผล่แล้วเราโผล่แล้ว โอ้ยเสียวโอ้ยเสียวลาวา พี่ขอเล่นเพลินไปหน่อยจะไม่ได้อ่านเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วย2 ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> เออ <laughs> พี่เคยฟังด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เคยแล้วผมครับ สวัสดีปาร์ตี้มาช้าหน่อยครับผมไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวขออ่านเมมแป๊บนึงนะผม คนอื่นมาแล้วพี่คน ดูคนเดียวมาตั้งนานอ่ะสวัสดีคนดู3 คนในตอนนี้ด้วยนะครับผมก็มาช้า ไม่เป็นไรครับผม พี่เขาเล่นเพลินไปหน่อยจะไม่ได้อ่านเมนต์ <laughs> คอยเดี๋ยวว่า ความปลอดภัยมาก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเมนค่อยอ่านที่หลังนะครับผมโอเคเราได้มาประมาณนี้แล้วผมแล้วก็จะมี redstone ต่อไป อะไรบ้างวะ ไอตัวหน้าบุดหน้าเบี้ยว เนี่ยจะมันคล้ายๆกับไอ้ตัวเนี้ย อ่ะไอเนี้ย โอเคcobblestone นี่ครับผม cobblestone แล้วก็ redstone แล้วก็บล็อก quartz นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค cobblestone แล้วก็มีนะครับผม ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็พอๆตัวนะครับผม โอเค cobblestone วางไว้อย่างนี้ แบบ แล้วก็บล็อก redstone อย่างนี้แล้วก็บล็อก quartz อย่างนี้โอเค เราต้องการไปกี่อันเอ่ย10 อันก่อนไหม โอเคเอาไป10 อันก่อนนะผมถ้าไม่พอก็ค่อยมาอีกที อันนี้ก็คือตัวตัดตัว dispenser ตัว observer แล้วก็จะมีไอ้ตัว อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ไมสติ๊กตัวอยู่ไหน โอเคอยู่นี่ ไม่อ่านเมนแต่เน้นเล่น <laughs> อ่านก็บอกอ่าน <laughs> แต่ว่าอ่านช้าไปนิด <laughs> อ่านแบบว่าเล่นเล่นเล่นเพลินไปหน่อยแบบ ว้าว ก็จะประมาณนี้ใส่อันนี้เข้าไปอย่างนี้ เราต้องกดไปทีละตัวเนี่ยฮัลโหล สวัสดี creeper สวัสดีครับผมชื่อ creeper นะครับผม พอจะมาต้มบ้านคุณ ครับ อ้าวทำไมมันนอนอยู่ใต้พื้นวะ แวบ เมื่อกี้เห็นมี skeleton ด้วย ไปไหนวะ อ๋อน้องตันช็อกอยู่ด้านล่าง อ้าวเหรอ <laughs> อย่าไปเล่นกับระบบ ชิว ไม่ได้อีกชิบ มาให้2 4 6 8นี่โอเคงี้ เป็นวรรคช่องหนึ่ง อ๋อฮะ แล้วเราจะวาง แกะมันส่งกี่รอบเนี่ย เราจะทำยังไงเอาให้มันทำงานวะ อย่างนี้เหรอ
2,000 years later.
<laughs> ตัวทำผิดพลาด โอเค สรุปเลยครับผมเราเริ่มสูตรนะครับผม แต่ก็ใกล้เวลาอันน้อยนิดละ <laughs> โอเคครับผม งั้นเราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในล่าสุด EP ถัดไปนะครับผม เดี๋ยวผมไปขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาสร้างกันต่อนะจ๊ะ มันต้องวางกี่บล็อกมันจะร่วมมันต้องห่างกันเนี่ย โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย ไปละ